สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วมา แล้วมาเก็บอัน ดอกกระเทียมค่ะ มื้อนี้ก็อากาศดีดีพ่อแม่พี่น้อง ผัดบานมาแล้วพ่อแม่พี่น้อง บานมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราย้างไปเบิ่งอีกมองหนึงจริงๆแล้วมองนี้เก็บได้แต่ว่ามองนี้มันยังเงินเป็นข้างทางอยู่ค่ะ เดี๋ยวพาแล้วเราไปเก็บในป่าค่ะ เบิ่งดูป่าอีมองหนึงล่ะ บานแล้วบ่ อันนี้มองบานกับบานมองเก็บได้ก็ได้ค่ะ แต่ส่วนมากที่เห็นนี่คือบานค่ะพ่อแม่พี่น้อง ว่าเราไม่เก็บพ่อแม่พี่น้อง ว่าเราไม่เก็บ แต่ก็ได้เก็บเพราะมันได้มาแล้วนะ มันละสีเทลเนาะค่ะเนาะ เก็บสิ อากาศดีหลายหลายค่ะมื้อนี้ มองนี้ บอกเลยว่ามีมียังงามค่ะ มีคือมองเก่า ที่พาไปเก็บเบอร์ค่ะ มองนี้เป็นมองใหม่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง มองนี้ละมียังงาม ถึงแม้เรามีงามแต่มองนี้ก็ละดีแน่ค่ะ มี มีหกคือเมื่อกี้นี้ค่ะ เมื่อกี้นี้หกโพดค่ะ ผ้าก็เลยมีเก็บ มองนี้ถึงละมีงามแต่ก็ แปดแน่ค่ะ ยอดก็ยังอัน ยังคั้นส้มได้อยู่นะคะรุ่นนี้ ถึงแม้เราเริ่มอ้อดอกแล้วก็แต่ยอดก็ยังคั้นส้มได้ค่ะ เอาไปลวกกินกับปลานึ่งพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยแซ่บหลายๆ พามีปลานิ่นอยู่ค่ะ เดี๋ยวพาเราไปนึ่งกินกับปลานิ่นพ่อแม่พี่น้อง แซ่บหลายๆถุงมือต้องเสื้อแบบนี้ค่ะ เสื้อแบบบางๆเลยนี่ค่ะ คันเสื้อถุงมือแบบหนาๆนะ แบบ แบบที่พาเสื้องวดก่อนนะคะ มันเอ็ดเผลอไม่ได้เลยค่ะ อันนั้นสำหรับเอสศูนย์ค่ะ สำหรับอันนั้นแบบถุงมือหนาอย่างดีค่ะ โอเค เก็บต่อพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวพาเสื้อถุงมืออีกครั้งหนึ่งก่อน ที่แรกว่าเราไม่เก็บค่ะ อันนี้อาละไป แต่ก็ได้มาแล้วค่ะ เก็บเสียนะ ขั้นไปอีมองนึงน่ะละงาม เพราะว่าต้นเรางามค่ะ แล้วก็อยู่ติดๆกันเลยค่ะ แต่มื้อนี้คงเลย อ้าวเราไม่ได้ไปมองนั้นค่ะ ก็เลยเก็บ ที่แรกว่าเราไม่เก็บคือเว้าค่ะ แต่ก็โอ้ย ถ้าไม่ได้มากันละ มันละบานพ่อแม่พี่น้อง บานแล้วค่ะเก็บไม่ได้แล้วค่ะบานแล้วค่ะถ้าเก็บในบัดนี้ มาค่ะมามาเก็บน้ำกัน เอาไปกินกับป่นกับแจ่วโละกินแซ่บพัดน้ำมันหอยก็แซ่บพ่อแม่พี่น้อง หวานพัดแล้วนะหวานค่ะ ตอนนี้คั้นส้มไม่แซ่บเลยค่ะนี่คือเบอร์ เบอร์นะคั้นส้มแซ่บพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องเห็นน้ำผาอยู่บ่เนี่ย เบอร์นะคั้นส้มนะแซ่บแซ่บ แต่ดอกคั้นส้มนี่แซ่บ เห็นน้ำผ้าอยู่บ่ เดี๋ยว โอเคผ้าเราไปเก็บต่อ เก็บต่อพ่อแม่พี่น้อง มามาเคอะๆกันดีกว่ามันจึงได้เก็บ ดังตุ๊ดๆน้ำกัน <laughs> ยอด ดอกอ่อนๆค่ะอันนี้ ถึงแม้ลามีมีเป็นกลุ่มงามแต่ว่าก็โอเคอยู่ค่ะ ยอดอ่อนๆอยู่ มาเดี๋ยวพาล่ะ ยับกล้องไปเคอะๆกันค่ะ ไปน้ำกันค่ะ มองนี้แต่มีงามไปเลยค่ะ ก็เลยว่ามองนี้มีงาม แต่ก็เก็บได้คือกันค่ะ เก็บต่อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ยอดก็ยังดองได้ค่ะนี่ ยอดยังดองได้ค่ะ โอ้ยงั้นเก็บพิษ เอาไปนึ่งกินกับปลาพ่อแม่พี่น้องโอ้ยแซ่บคัก กินกับแจ่ว มื้อแรกนี่ล่ะเลย <laughs> พามีปลานิ่นอยู่ค่ะในตู้เย็นมีปลานิ่นอยู่ เดี๋ยวพาเรานึ่งกินกับปลานิ่นพ่อแม่พี่น้อง มีสันกับแจ่วโละ กินกับปลานิ่นค่ะ กินกับแจ่วปลานิ่นเนาะค่ะ พากินอาหารบ้านเฮาเด้อพ่อแม่พี่น้องอยู่เบื้องนอกเบื้องหน้าแต่ไม่ได้กิน พาเอทสามีกับลูกกินแต่ซื้อค่ะ เอ็ดอาหารฝรั่งถ้าลูกกับสามีกินแล้วก็ พากินของพาตั้งหะค่ะ อากาศดีดีพ่อแม่พี่น้อง ดีอะไรไม่เสื้อสกามมาเลยค่ะ อากาศดีเลย ก็คือดอกหอมบ้านเฮาพ่อแม่พี่น้อง คือดอกหอมบ้านเฮาเลยค่ะ เวลาโละเวลา พัดแล้วละหวานพ่อแม่พี่น้องเพราะหวานๆเนี่ยนั่นแหละค่ะเบอร์คือกันค่ะ แล้วมีเพชรรุนแรงที่กินตอนสดค่ะ โอ้ อากาศดีดีมื้อนี้ งามๆค่ะ มาเด้อมาเด้อมาไปโละกินกับป่นกับแจ่วค่ะ นึ่งแซ่บ หวานแซ่บหลายๆค่ะ โอ้ย อากาศดีหลายๆมื้อนี้ เก็บต่อจังหน่อย เก็บต่อจังหน่อย กระเทียมป่าทั้งหมดป่าทั้งป่าเขาทั้งเขากระเทียมป่าทั้งหมดแต่กะเป็นม่องงามม่องมีงามค่ะ ม่องนี้บอกได้เลยว่ามีงาม ม่องที่ว่าไปเก็บเบื่อนะงามค่ะ แต่พอดีม่องนี้พามาแคมปิ้งมาอัน สามหนุ่มมาปิ้งย่างกันอันนี้อันนี้ได้อยู่ในป่าลึกค่ะพ่อแม่พี่น้อง ม่องนี้เลยมีงามค่ะ ม่องอยู่ที่แบบว่า อยู่อัน ที่พาไปมื้อเอ่อมื้อก่อนนะคะที่ไปเอา เบอร์พักนะคะ มองนั้นน่ะงามพ่อแม่พี่น้อง แต่มื้อนี้ไม่ได้ไปม่องนั้น ที่แรกก็ว่าแล้วมีเก็บ แต่สรุปสุดท้ายก็ได้เก็บมันละเสียเที่ยวค่ะ <laughs> เสียดายเพราะว่าเดี๋ยวเพิ่นก็บานแล้วค่ะนี่ เดี๋ยวว่าเก็บไม่ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวก็บานแล้วเดี๋ยวเก็บไม่ได้แล้ว แต่เปิดจะได้ จะได้ในจะได้แนวนะไม่ได้อึดพ่อแม่พี่น้อง เอาไปว่านลงดิน หึ้นค่ะหึ้นดีหลาย แต่กะบ้านเฮาจักหึ้นนี่หึ้นค่ะ แต่ภาพว่าต้องหึ้นค่ะ บางม่องกับบานหมดแล้วพ่อแม่พี่น้อง หนนะพ่อแม่พี่น้อง เห็นบ่ เดี๋ยว โตอันนี้นะแม่งอันนี้นะ เขาฮ้องพอเลยนะ โอ้ยยุงกัดค่อย เพอันนี้นะเพแม่นบ่เห็นบ่ อันนี้เป็นเพค่ะอันนี้อันตรายที่สุดค่ะ ทรงเฮาป่าเฮาต้องเงิน อันนี้ตัวเพค่ะ เราต้องฉีดยากันแมลงพร้อมค่ะ เสื้อแข็งเสื้อหาเฮา อ๋อพ่อแม่พี่น้องตัวเมื่อกี้นะเมียนเมียนเพเด้ เขาเรียกเห็บค่ะเห็บ เขาเรียกว่าเห็บนี่เมียนเพเด้เห็บว่าซั่น อันนี้นะถ้ามันกัดนี่อันตราย <laughs> พาว่าเพเนาะก่อนอันนี้ เขาเรียกว่าเห็บนะ อันมันอยู่ในตระกูลเห็บซุมนี้นะแต่เห็บซุมนี้อันตรายค่ะพ่อแม่พี่น้อง